สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ PDPA เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นความสนใจของพวกเรานะครับ แล้วก็มีประเด็นสำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องการขอความยินยอมนี่แหละ โดยปกติก็จะต้องขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลนะครับ ในกรณีที่เป็นพนักงานเนี่ยก็จะมีคำถามมาเยอะเลยว่า เอ๊ะเรามีสิทธิ์ที่จะนายจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะติดตามตำแหน่ง GPS location ของพนักงานตลอดเวลาเลยไหม แล้วจำเป็นต้องขอความยินยอมหรือไม่นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าเคสนี้ให้ฟังมาอธิบายนะครับ ก็จะยกตัวอย่างสัก 2-3 เคส แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ เรามาเล่ากัน ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขอ ทำหน้าตัวเองให้เล็กลงนิดนึงนะครับ ฟึบนะครับ แล้วก็จะไปที่สไลด์นะครับ นี่นะครับ โอเค ก็จะเป็นสไลด์นะครับอยู่บนจอนะฮะ จะติดตามตำแหน่งพนักงานเนี่ยต้องขอความยินยอมหรือไม่นะ ใช้ฐานกฎหมายใดดีนะครับ อย่างนี้ครับ ผมลองเล่าเป็นเคส ตัวอย่างนะครับ เพื่อให้ท่านเข้าใจเห็นภาพ ถ้าจะให้ตอบเนี่ยสั้นๆก็คือก่อนนะครับ กระชับเนี่ยก็คือ ไม่ต้องขอความยินยอมในกรณีที่มีความจำเป็น นะครับจำเป็นต่องานจำเป็นต่อการปฏิบัติงาน และในกรณีที่ไม่มีความจำเป็นท่านก็ไม่ควรที่จะไปทำโดยไม่ขอความยินยอมนะครับ ก็คือถ้าอะไรที่เป็น option ไม่ความจำเป็นเนี่ย ต้องขอความยินยอมอ่ะนี่ไม่ดูแล้วกรณีไหนล่ะที่มันจำเป็นพอยกตัวอย่างได้หรือไม่นะครับ ถ้าคุณบอกว่าบริษัทเราเนี่ยมีกฎเกณฑ์นะครับว่า8โมงเช้าเนาะต้องเข้างานและ5โมงเย็นห้ามกลับก่อน5โมงเย็น สมมุตินะครับห้ามกลับก่อน5โมงเย็นนะครับก็ในวิธีนี้ถ้าท่านอยากจะรู้ location เนี่ยผมคิดว่าไม่ควรนะครับเกินความจำเป็น ควรใช้วิธีอื่น ซึ่งรุกล้ำข้อมูลน้อยกว่านะครับ เช่นนะครับใช้วิธีตอกบัตรได้ไหมนะฮะแชะตอกบัตรแตะบัตรได้ไหมนะครับตืดๆนะครับ เพราะว่ามันจะลุกล้ำน้อยกว่า และเช็คได้เหมือนกันว่าคุณเข้าและออกนะครับภายในกี่โมง แต่ถ้าคุณซีเรียสนะครับเดี๋ยวจะมีเคสที่ 2 ถัดไปนะครับ เอานี้ว่าถ้าทั่วไปก่อนนะครับ พนักงานทั่วๆไปเนี่ยที่เข้าออฟฟิศเนี่ยนะครับอาคารสำนักงานเนี่ยนะครับ ก็ควรจะใช้แค่แตะบัตรเพราะมันจะลุกล้ำความเป็นส่วนตัวน้อยกว่า ส่วนกรณีที่แตะบัตรแทนการแอบแตะเนี่ยนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องของวินัยที่ไปติดตามกันไปจัดการอีกทีนะครับ แต่ถ้าจะล็อกจริงๆ เช่นเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะผมจะต้อง ตรวจงานเราเนี่ยนะฮะคุณจะต้องอยู่ในบริษัทตลอดเลยตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นห้ามออกไปไหนเลยนะฮะต้องอยู่ในบริษัทอย่างเงี้ยท่านก็จะต้องมีอะไรที่ชดเชยถ้าท่านจะทำหมายถึงว่าจะ track location นะครับว่าเฮ้ยคุณไม่ได้ออกไปไหนเลยเนาะนะครับก็คือมันก็ต้องมีอะไรที่แลกเปลี่ยน อำนวยความสะดวกให้พนักงาน เช่น ถ้าคุณบอกห้ามออกไปไหนเลยเนี่ยเราแล้วกลางวันจะไปกินข้าวไปทานข้าวที่ไหน มันก็ต้องมีโรงอาหารมีสวัสดิการทุกอย่างเลยนะครับ ให้พร้อมสรรพอยู่ภายในออฟฟิศภายในอาคารสำนักงานอย่างเงี้ยนะครับ ท่านทำได้ไหมล่ะ มันจะนำมาซึ่งภาระเนาะนะครับถ้ามีเหตุจำเป็นถึงขั้นนั้นนะครับท่านก็มันจะยุ่งขึ้นมาอีกนะครับก็หรืออาจจะบอกว่ายอมให้ออกไปทานข้าวข้างนอกได้สมมติงานเรามีความจำเป็นนะคือหมายว่า8โมงถึง5โมงเนี่ยห้ามออกไปไหนนะครับห้ามออกไปไหนไม่ห้ามออกไปไหนนอกเวลาที่พักเช่นท่านอนุญาตให้พักเที่ยงข้างนอกนะครับ นะฮะเมื่อกี้พูดถึงเคสว่าห้ามออกไปไหนเลยนะท่านก็ต้องมี facility นะมีอะไรที่จัดเตรียมให้เขาแบบไม่จำเป็นต้องออกไปนะครับหรือถ้ายอมให้ออกไปได้ช่วงเที่ยงก็แปลว่า location มีสิทธิ์ track นะครับโดยไม่ต้องขอความยินยอมนะครับว่าเขาออกไปไม่เกิน1ชั่วโมงนะแล้วต้องกลับมานะครับอย่างนี้เป็นต้นแต่งานนั้นมันต้องมันจำเป็นจริงๆนะครับถ้างานออฟฟิศทั่วไปงานบัญชีงานเสมียนงานพนักงานคอมพิวเตอร์มันยังไม่เห็นความจำเป็นขนาดนั้นนะครับยังไม่เห็นนะครับ ซึ่งผมก็ยังนึกไม่ออกจริงนะครับว่าจะมีงานไหนที่ต้องการขนาดนั้นนะอาจจะมีก็ได้นะครับแต่ถ้ามีท่านสามารถกำหนดเป็นกฎเกณฑ์บริษัทได้เนาะแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมถือเป็นส่วนหนึ่งในสัญญานะฮะที่จะต้องไปติดตามพนักงานเนาะสัญญาจ้างงานนะครับ กรณีที่2อันนี้จำเป็นนะครับเช่นคุณต้องอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะฮะต้องอยู่ในพื้นที่หรือเส้นทางที่กำหนดนะเช่นเป็นรถส่งของนะครับเป็นพนักงานขับรถหรือว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอย่างเงี้ยที่บังคับว่าจะต้องอยู่ในพื้นที่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับห้ามออกมาเงี้ยเช็ค location ตลอดไม่ได้ออกไปไหนนะไม่งั้นอาจจะทำให้อะไรทำให้เกิดอุบัติเหตุอันตรายในกรณีอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนาะเช่นคุณเข้ามาตอนเช้าเนี่ยเราตรวจสอบหมดแล้วว่าคุณไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรที่เป็นอันตรายก่อส่อหรือเสี่ยงให้เกิดเหตุระเบิดได้ตรวจแล้วใช่ไหมฮะทั้งวันคุณก็ต้องอยู่ในนั้นนะห้ามออกมาโดยเราไม่ทราบไม่รู้นะครับอย่างนี้เป็นต้นก็จำเป็นต้อง track location ว่าคุณไม่ได้ออกนอกเขต หรือคุณเข้ามาแล้วเราก็ track location ว่าคุณไม่ได้เข้าเขตห้ามเข้า นะครับไม่ได้เข้าเขตห้ามเข้านะตรงนี้หวงห้ามพิเศษตรงบัตรที่คุณเข้ามาเนี่ยคุณมีสิทธิ์เข้าได้แค่บริเวณ A บริเวณ B ห้ามเข้าก็ track กรณีนี้นะครับกรณีพนักงานนะ ครับหรือพนักงานขับรถใช่ไหมผมให้คุณขับเส้นทางนี้เนี่ยผมก็ต้องติด ติด GPS นะติดตามตำแหน่งรถคุณหรือติดตามตำแหน่งตัวคุณด้วยนะครับว่าคุณขับอยู่ในเส้นทางนี้จริงหรือเปล่านะครับออกนอกเส้นทางไหมนะครับหรือเป็นพนักงานที่ให้ดูแลในพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับบริเวณ A เนี่ยเราก็ติดตามตำแหน่งคุณว่าไม่ได้ออกนอกพื้นที่นะครับอันนี้คือต้องดูเนื้องานถ้าเนื้องานมันจำเป็นหน้าที่จำเป็นนะครับบทบาทจำเป็นท่านก็มีสิทธิ์ที่หน่วยจ้างมีสิทธิ์ที่จะเก็บ location นะฮะติดตามตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะดูได้ว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎเกณฑ์ของบริษัทนะครับถ้ามีความจำเป็นนะครับข้อ3เนี่ยตัวอย่างนะครับ อีกเคสหนึ่งคือเป็นเคลมประกันนะครับมีรถชนกันที่นู่นที่นี่นะครับพนักงานเคลมเราต้องวิ่งเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุภายใน x นาที10นาที20นาทีสมมุติอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็อยากจะ track location เขาตลอดว่าเฮ้ยเขาก็อยู่ในพื้นที่ นะครับที่ใกล้เคียงเรา assign งานให้แล้วเราดูแล้วว่าคุณอยู่ในจุดตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุน่าจะเข้าไปถึงทันแล้วเรา assign งานให้คุณเราเช็ค location คุณจากไหนจาก GPS นะว่าคุณอยู่ใกล้แล้วก็มอบหมายงานไปนะครับ แล้วก็ติดตามคุณว่าไปจริงหรือเปล่านะครับแล้วไปถึงที่ภายในเวลา x นาทีตามที่ตกลงกันในสัญญาการว่าจ้างการให้บริการจริงหรือไม่นะครับเช่นนี้ก็สามารถทำได้โดยไม่จำเป็นจะต้องขอความยินยอมนะครับก็ PDPA ก็อนุญาตไว้นะครับดูกรณีดูเป็นเคส by เคสนะครับแต่ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆเนี่ยนะครับก็ไม่ควรนะครับอย่างเช่นเคสแรกไปใช้แตะบัตรเอาดีกว่าเนาะจะรุกล้ำความเป็นส่วนตัวเขาน้อยกว่านะครับเก็บข้อมูลเขาเท่าที่จำเป็นจริงๆต่อจุดประสงค์นั้นๆนะครับนี่คือหลักการของ PDPA ก็เอาละครับนะฮะสวัสดีนะครับมาถึงฉากสุดท้ายเนาะท่านก็แอด Facebook กันได้นะครับก็เป็นQR นะครับเผื่อท่านใดต้องการติดต่อนะครับต้องการข้อมูลสอบถามอะไรก็ยินดีนะครับก็เป็น Facebook Page หรือจะไปอ่านใน Facebook ผมจะเขียนบทความเอาไว้เยอะนะครับเพื่อให้ความรู้ให้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะครับทางด้าน PDPA และเทคโนโลยีต่างๆนะก็เชิญได้นะครับลองไปติดตามกันดูนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ